ซ้ายครับ แล้วเปลี่ยนแกนไปครับจอนี้ครับไปที่นักกัปตันทีม เอาครับจอนี้ครับ แล้วแม่ไม่ผ่านนะจอนี้ครับเอาครับลุยต่อครับจอนี้ครับยังได้บอลอยู่ที่หน้ากัปตันทีม มาที่หน้าสมบัติสมบูรณ์ครับ วางยาวๆขึ้นมาจังหวะนี้ก็เข้ามือทางด้านผู้รักษาประตูครับอุ้ยเฉียวป้อ เอาครับอุ้ยเฉียวป้อครับออกบอลมาทางกราบขวาอยู่ที่ด้านนี้ฮะกัปตันทีมของพวกเขาแล้วบิดเข้าซ้ายล็อกเข้าซ้ายมา แม่แล้วฟาวเลยครับจังหวะนี้ครับผู้สินเป่าครับ มีมือไปผลักครับจังหวะนี้ครับ แล้วก็จะเป็นบอลครับของด้านสมบัติสมบูรณ์ครับ ครับ ได้ครับพี่ เอาครับเกมการแข่งขันครับในคู่ต่อไปนะครับคู่ที่สิบนะครับนักกีฬาก็ จะเป็นสายล่างแล้วนะฉลุยคาเฟ่ครับพบกับ บางเจริญ เอ็กซ์ไมฟาร์มครับในคู่ต่อไปนะครับ เอาครับมาชมเกมมันต่อครับสำหรับในคู่นี้เกมการแข่งขันครับในครึ่งเวลาแรกครับก็ในช่วงท้ายแล้วนะ มาที่รับผิดชอบประตู ออกบอลมาทางกราบซ้ายครับ กลับมาตั้งกันใหม่ครับจอนี้ครับ มาเข้ามาตรงกลางครับแล้วให้สวยเอาครับออกบอลมาทางด้านซ้ายแล้วก็ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ก็แน่เข้ามือทางด้านผู้รักษาประตู เอาครับจอนี้ครับยังได้บอลอยู่ครับมาอีกครั้งหนึ่งครับสมบัติสมบูรณ์ยิงด้วยขวาก็ไม่ได้แล้วแต่ซ้ำลูกนี้ก็แน่มงออกหลังไปครับผู้เล่นหมายเลขแปดครับ คู่ต่อไปนะคู่ที่สิบนะจะเป็นทางด้านฉลุยคาเฟ่ พบกับทางด้านบางเจริญเอ็กซ์ไมฟาร์ม เอาครับมาที่ทางด้านเซนเตอร์แบ็กครับวางยาวเขาจนนี้ครับ ไปทางด้านซ้ายแล้วยังได้บอลอยู่ครับอุ้ยเสี่ยวป้อ อุ้ยเสี่ยวป้อครับกลับมาที่ด้านจังหวะนี้แล้วยิงไกลลูกนี้ก็เข้ามือทางด้านผู้รักษาประตูครับ เอาครับผู้รักษาประตูครับของทางด้านสมบัติสมบูรณ์ สมบัติสมบูรณ์ครับผู้รักษาประตู ได้บอลอยู่ครับนำอยู่หนึ่งศูนย์ครับ วางยาวๆครับในจังหวะนี้ แล้วมงลูกนี้ก็แน่ไม่ได้ครับประตูที่สองครับ ยังอยู่ที่หนึ่งศูนย์เท่านั้นครับในคู่นี้ครับช่วงเวลาการแข่งขันครับท้ายเกมในครึ่งเวลาแรก บอลอยู่ที่อุเชลป้อไปหลอกสวย เราให้บอลมาทางกลับขวาเอาครับขึ้นเกมมาก็ตัวนี้ครับยังเก็บได้ มาที่นะอุเชลป้อครับกัปตันทีมของพวกเขาให้บอลมาทางด้านขวา แล้ว ตบกลับมาตรงกลางอีกครั้งหนึ่งครับ ดูครับขึ้นเกมไม่ได้ก็กลับไปตั้งกันใหม่ครับที่หน้าเซนเตอร์แบ็ก แล้ววางยาวๆลูกนี้ก็แหมบอลแรงออกหลังไปครับ หาครับสกอร์อยู่ที่ หนึ่งศูนย์ นะครับสำหรับทางด้านสมบัติสมบูรณ์ครับในชุดเสื้อสีแดงดำนะครับ เอาครับมาที่ทางด้านผู้รักษาประตูครับจะเริ่มได้ขึ้นมา วางลูกนี้ครับทางด้านขวา แล้วก็ยังเก็บได้ครับสมบัติสมบูรณ์ไม่ผ่านทางด้านอุยเซียวปอครับมาอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วปั๊มลูกนี้ครับยังได้บอลอยู่ครับ เอาครับกำลังจะเข้าสู่ช่วง ครึ่งทางครับของการแข่งขันครับในวันนี้ครับจากทั้งหมดสิบเก้าคู่ คู่ต่อไปก็จะเป็นคู่ที่สิบแล้วนะฮะ แล้วในจังหวะนี้ครับยังเป็นบอลครับของด้านอุยเซียวปอ วางมาทางขวาดีครับทางกลับขวาเอาครับตั้งบอลได้ครับอุยเซียวป้อ ยังได้บอลอยู่ครับสำหรับทางด้านอุ้ยเสี่ยวป้อ อุ้ยเสี่ยวป้อครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ ยังได้บอลอยู่ครับแม่ดูหาช่องเจาะไม่ได้ครับแมตช์นี้ครับแมตช์ที่สอง แมตช์แรกนี่มีสามคะแนนมาแล้วครับส่วนด้านสมบัติสมบูรณ์ครับแมตช์แรกแพ้มา เอาครับบอลทางด้านอุ้ยเสี่ยวป้อ วางเข้ามาจอนี้ครับตรงกลางครับแล้ว แม่ของบอลนานจอนี้ยังให้ได้ครับเอาครับยังเก็บได้ แล้วเจาะเข้าไปตรงกลางยังไม่ผ่าน บอลลอยอยู่กลางอากาศลูกนี้เก็บได้เหมือนกันครับอุ้ยเซียวป้องัดกันอยู่ระวังกันด้วยครับนักกีฬาเอาเขาสกัดขึ้นมาครับตอนนี้ครับบอลอยู่ที่ด้านอุ้ยเซียวป้อ
ฝากหาไม่เจอจริงอดินันฟาร์มเอ็กดอลลาร์ยังไม่ลงทะเบียนแค่สองคนถ้าคุณถึงแบบ
คู่ต่อไปครับ
ทำมาลงทะเบียนจะไป
อดินันฟาร์ม X
เอ็กอะไรพี่ เอ็กดอลลาร์ยูไนเต็ด
ดอลลาร์ยูไนเต็ดครับคู่ต่อไปครับ
ชูมือเลยบอกนักกีฬาชูมือเลย
อดินันฟาร์มครับนักกีฬาอยู่ตรงไหนครับ ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วครับชูมือหน่อยครับอดินันฟาร์มครับยังไม่รายงานตัวเลยครับอดินันฟาร์ม
จะแพ้บายได้หมดเวลา
นะฮะ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับในครึ่งเวลาแรกครับสนามที่หนึ่งครับเป็นทางด้านสมบัติสมบูรณ์ครับในชุดเสื้อสีดำแดงครับนำทางด้านอุ้ยเสี่ยวป้ออยู่ที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ อดินันฟาร์มครับอีกครั้งหนึ่งครับได้ยินเสียงนี้แล้วครับเดินมาเช็คชื่อครับอดินันฟาร์ม
ชูมือหน่อยแน่ๆเลย ไปลงทะเบียนก่อนเลย
อ่าครับรีบเดินไปลงทะเบียนก่อนเลยครับไป ตรวจเช็ค รายชื่อก่อนครับอดินันฟาร์มครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยวให้เว้นบีไว้ไปพักมั่งอ่า ตอนนี้ก็กำลังแก้ไลฟ์สดในสนามที่สองน่าจะมาแล้ว สนามสองก็แย่งกันเป็นที่หนึ่งที่สองในสาย ระหว่างโอเด้งกับทางด้านของ ไนท์มาร์เก็ตเชียงใหม่ฮะ คู่นี้กับทางของสมบัติเอกสมบูรณ์นะ by เอส เอสนะกับทางของอุ้ยเสี่ยวป้อ คู่ต่อไปนะนักกีฬาอยู่กันคนละมุมนะสี่มุมฮะไปรายงานตัวไปลงทะเบียนรับ wristband ด้วยนะฮะ ไม่มี wristband เขาจะไม่ให้เข้าสนามนะฮะ โดยเฉพาะคู่ต่อไปนะทั้งสี่ทีม ใครนำพี่ คู่นี้ก็เป็นในเสื้อสีแดงกันทางด้านของสมบัติเอกสมบูรณ์นะนำอยู่ฮะ ผู้สินเรียกครับในครึ่งเวลาหลังฮะอีกสิบห้าทีฮะ สี่ป่ะพี่น่าจะสี่อ่ะ โอเด้ง น่าสี่เราต้องถามผู้ตัดสินนะเหมือนจะยิงไปสี่อ่ะ มาชมเกมในครึ่งเวลาหลังนะของอุ้ยเสี่ยวป้อฮะ สมบัตินำใช่ไหมพี่ สัญญาในคือเวลาหลังเป็นท่าของอุ้ยเสี่ยวป้อเป็นฝ่ายเริ่มเล่นก่อนนะฮะ นี่ไลฟ์สดนั่นคือสกอร์ผิดฝั่งไปนิดนึงฮะ ดูอะเกมในครึ่งเวลาหลังอะทางด้านของ อุ้ยเสี่ยวป้อในเสื้อสีส้มอะยังตามหลังทางด้านของ เนี่ยสมบัติสมบูรณ์อยู่อะหนึ่งประตูต่อศูนย์ ดูจังหวะนี้ตัดไปยังเป็นบอลทางของอุ้ยเสี่ยวป้ออะขยับมวนกลับมาผู้เล่นหมายเลขสามมาแทงไปจังหวะนี้ ได้บอลอยู่ทางด้านขวายึกหนึ่งทีแล้วก็แตะเข้าขวายัดย้อนกลับมาในการเกี่ยวโดนสกัดออกมายังเป็นบอลทางของเนี่ยสมบัติเอกสมบูรณ์ดูสมบัติเอกสมบูรณ์แล้วแทงไปตรงนี้แล้ววิ่งควบหน้าตั้งไปทางด้านซ้ายแล้วผู้รักษาประตูออกมาตัดบอลได้ยังเป็นบอลทางของสมบัติทางด้านของอุ้ยเสี่ยวป้อดูบอลทางของอุ้ยเสี่ยวป้อแล้วลั่นจังหวะนี้เสียบอลนะโอ้ยังเป็นบอลทางด้านของสมบัติสมบูรณ์นะ ดูบอลทางของสมบัติสมบูรณ์แดนกลางมวนกลับมาจังหวะนี้แตะบอลหลุดออกข้างฮะ ส่งข่าวถึงคู่ต่อไปนะทั้งสี่ทีมนะ ไปลงทะเบียนรับ wristband ก่อนนะฮะ ก่อนเข้าสนามมาดูบอลทางของอุ้ยเสี่ยวป้อ ดูว่าทางด้านของอุ้ยเสี่ยวป้อตามหลังอยู่ฮะ ในไลฟ์สดนะฮะ สมบัติสมบูรณ์นะในเสื้อสีแดงนำอยู่ฮะ มาดูบอลทางด้านผู้รักษาประตู ผู้สินนับแล้ว มาดูบอลทางด้านของกัปตันทีมทางด้านของสมบัติสมบูรณ์เซตแบ็กสุดท้ายฮะขยับมาใหม่หน้าขวา ที่มาของสมบัติสมบูรณ์ยัดเข้าไปกลางเก้าสิบย้อนกลับมาใหม่ ดูขยับไปด้านซ้ายฮะ ส่งกำลังใจขอบคุณนะเนี่ยจากแม็กเสื้อบอลไทยฮะผู้บรรยายจากพิษณุโลกฮะผมมาจำท่าช้างกับทางด้านของโกเยนดีอินนะ ดูว่าบอลทางด้านของอุ้ยเฉียวปอแตะมาแล้วจังหวะนี้แทงมาเก้าสิบสองทางด้านซ้ายเก็บบอลได้แล้วยกไปด้านหน้า มีมาตามเก็บบอลนะหน้าของอุ้ยเฉียวปอย้อนกลับมาใหม่ฮะเก้าสิบสองเข้าขวาแล้วเงยหน้าขยับ ยกไปจังหวะนี้เกี่ยวบอลลงได้ดูด้านหน้าทางด้านของอุ้ยเฉียวปอแปะมาเข้าซ้ายสไลด์แล้วติดทางด้านของสมบัติสมบูรณ์หรือไปถือเซนเตอร์แบ็กกับท้ายแล้วบังบังจังหวะนี้ยกออกมาบอลยังไม่ออกยังเป็นบอลทางของเนี่ยสมบัติสมบูรณ์ยกข้ามไปจังหวะนี้ก็หลุดออกข้างไปแล้วอะ สีเทพเป็นบอลทุ่ม บอลทุ่มหน้าของสมบัติสมบูรณ์นะ บอลทุ่มมาทางด้านของสมบัติสมบูรณ์แล้ว นำอยู่หนึ่งศูนย์พุทธศิลป์เล็งแล้ว มาดูกัปตันทีมทุ่มยกไปด้านหน้าเราสกัดไม่โดนแล้วหรือไปถึงด้านของอุ้ยเฉียวป้อผู้สับตัวคว้าบอล แล้วออกบอลเร็วไปด้านขวาวิ่งควบมาบริเวณสาม ลำเลียงลูกขึ้นมาใหม่ด้านของเนี่ยอุ้ยเฉียวป้อแปะไปแล้วติด ยกออกมา โดดเขี่ยออกมายังเป็นบอลทางของอุ้ยเฉียวป้อ ขยับไปจังหวะนี้แทงมาติดสมบัติสมบูรณ์ อุดนา ย้อนกลับมาใหม่แดนกลางก็บิดไปทางซ้ายทันไหมวิ่งควบไปจังหวะนี้ผู้เล่นไปสี่ทางของ สมบัติสมบูรณ์ย้อนกลับมาใหม่แล้วเบิร์นจังหวะนี้แรงฮะ หลุดออกหลังฮะ ตั้งลีจากเส้นประตูทางของอุ้ยเสี่ยวป้อ ดูบอลทางของอุ้ยเสี่ยวป้อขึ้นบอลใหม่ฮะคือเวลาหลังฮะ ดูขยับให้ไวสกอร์ตามหลังอยู่แค่ลูกเดียวอะ ดูแปะย้อนกลับมาโดนหลุมสามหลุมสามแล้วแหวกไม่ได้มีด่านที่สี่ติดแล้วโดนจกดูว่าบอลทางด้านของ สมบัติสมบูรณ์ แล้วบังจังหวะนี้หลุดออกข้างบอลทุ่มมาด้านของสมบัติสมบูรณ์นะ มาดูบอลทางด้านของสมบัติสมบูรณ์ ดูบอลทุ่มฮะสมบัติสมบูรณ์ทุ่มย้อนกลับมา มาที่ผู้รักษาประตูเลยฮะเวลาของสมบัติ เอกสมบูรณ์ยกยาวๆจังหวะนี้ก็ เกี่ยวบอลไม่ได้ด้านซ้าย แตะมาพลิกไม่ได้ย้อนกลับมาถ่ายกันใหม่และยัดไปใหม่ด้านหน้าดูแตะบอลยาวจังหวะนี้ติดทางด้านของอุ้ยเฉียวป้อผู้รักษาประตู ดูต้องออกบอลเร็วๆมาด้านหน้าติดทางด้านของสมบัติสมบูรณ์ ดูขยับแล้วบังจังหวะนี้บังอยู่ว่าบอลทุ่มมาด้านของอุ้ยเฉียวป้อ ทุ่มมาด้านหน้าเกี่ยวบอลลงแล้วคืนมง แล้วหัวดูหัวก่อนนะ เป็นบอล ทางด้านของ อุ้ยเฉียวป้อ กดบอลนะ แดนตัวเองแล้วก็ยกยาวๆไปจังหวะนี้ยังไม่ผ่านทางด้านของเนี่ย ทีมงานอุ้ยเฉียวป้อไปทางด้านขวา ดูอุ้ยเฉียวป้อแทงมาจังหวะนี้แล้วดูเอาแล้วโอ้มีเหนียวอะมือโอ้แล้วมีใบเหลืองทางด้านของ โอ้ทางด้านของเนี่ย ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสิบห้าที่บ้านของ สมบัติสมบูรณ์นะ เดี๋ยวมาดูฟรีคิกทางด้านของอุ้ยเสี่ยวป้อ ยืนอยู่ที่บอลนะกัปตันทีมอะ ดูฟรีคิกได้แดนบนครับรอสัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสินนะทางด้านของอุ้ยเสี่ยวป้อสัญญาณนกหวีดมาแล้วไหลเข้ามาแดนกลางเข้าขวาจังหวะนี้ยังติดบล็อกแล้วบอลฉลับจังหวะนี้หลุดออกหลังไปลูกเตะมุมมาที่มาของ อุ้ยเสี่ยวป้อ เดี๋ยวดูบอลยกมาติดทางของสมบัติสมบูรณ์แล้วจังหวะโอ้โหแล้วเหวี่ยงจังหวะนี้ตันมาอย่างเป็นบอลทางของสมบัติสมบูรณ์แล้วไปแล้วด้านหน้ามีซ้ายมีเติมแล้วแถไถไปแล้วจังหวะนี้โดดสไลด์บอลยังได้บอลอยู่ทางของสมบัติสมบูรณ์ดูบอลทางของสมบัติสมบูรณ์บิดกลับมาแดนกลางติดทางของอุ้ยเสี่ยวป้อจะสวนจะโตแล้วทางของอุ้ยเสี่ยวป้อของบอลมา แล้วแทงมาจังหวะนี้ไม่มีใครอะบอลหลุดออกข้างอะ บอลทุ่มทางด้านของสมบัติสมบูรณ์นะ บอลทุ่มฮะ ขยับมาทางด้านของ ดูอุ้ยเสี่ยวป้อ แล้วลั่นจังหวะนี้แทงไปด้านซ้ายแล้วขึ้นไปแล้วทางของสมบัติสมบูรณ์บิดเข้าขวาแล้วลูกที่สองมาแล้วฮะ โอ้สองศูนย์นะ โอ้บอกว่าจะจบ แมตช์นี้เนี่ยจับเวลาสามทีมาในคู่นี้ ในสายนี้ มีอุ้ยเสี่ยวป้อ เอส เอส
แล้วลั่นจังหวะนี้แทงไปทางซ้ายแล้วขึ้นไปแล้วทางของสมบัติสมบูรณ์บิดเข้าขวาแล้วลูกที่สองมาแล้วฮะ
ซีเอ็นเอ็กซ์ฮะ ก็ทางด้านของสมบัติเอ็กสมบูรณ์ เดี๋ยวมาดูว่า
ซ้ายแล้วขึ้นไปแล้วทางของสมบัติสมบูรณ์บิดเข้าขวาแล้วลูกที่สองมาแล้วฮะ
พี่ไก่เดินเตรียมฉลากแล้ว เช้านี้มีกลับไปหนึ่งสายนะสายของประตูผีอะ
ทางของสมบัติสมบูรณ์บิดเข้าขวาแล้วลูกที่สองมาแล้วฮะ
ดูว่าสองศูนย์ทางด้านของสมบัติสมบูรณ์นะ
โอ้
ดูบอลผู้สับตัว หนึ่งเกมเช้านำอยู่สองศูนย์นะช่วงครึ่งเวลาหลังนะแล้วดูยกยาวไปด้านซ้าย บอลโด่งแล้วเกี่ยวบอลไปอยู่หลุดออกข้างฮะ อยากเป็นบอลทุ่มทางด้านของอุ้ยเสี่ยวป้อยังพอมีเวลา ที่มาของอุ้ยเสี่ยวป้อ เดี๋ยวเป็นบอลทุ่มมาแล้วของอุ้ยเสี่ยวป้อทุ่มมาแล้ว ย้อนกลับไปที่เซนเตอร์แบ็กอะขยับมาใหม่อะ ดูอะสัญญาณสนามสองอะโอ้ดูยัดมาจังหวะนี้อุ้ยเสี่ยวป้อแล้วแตะไปที่สวยแล้วเข้าขวาเสาแรกเรียบโอ้มาแล้วประตูแรกฮะ โอ้ตามตีแค่แตกเป็นหนึ่งประตูต่อสองฮะ โอ้ผู้เล่นหมายเลขเก้าสิบสองโอ้พี่ไก่เตรียมฉลากปุ๊บมาบอลยิงตีใครแตกแล้ว โอ้ เอาเลยเว้ยรู้สึกว่าจะกลัวฉลากอะ
สอง
ดูว่าบอลทางด้านของ
โอ้ดูยัดมาจังหวะนี้อุ้ยเจ้าปอแล้วแต่ไปที่สวยแล้วเข้าขวาเสาแรกเรียบโอ้โหมาแล้วประตูแรกฮะ
เนี่ยสมบัติสมบูรณ์นะโดนตามตีกันแตกก็เป็นหนึ่งประตูต่อสอง
อุ้ยเจ้าปอแล้วแต่ไปที่สวยแล้วเข้าขวา
ดูยกถ่ายไปใหม่ บอลลงไม่ได้ฮะ
เสาแรกเรียบโอ้โหมาแล้วประตูแรกฮะ
ทางด้านของสมบัติสมบูรณ์
สวยแล้วเข้าขวาเสาแรกเรียบโอ้โหมาแล้วประตูแรกฮะ
ดูว่าสมบัติสมบูรณ์นะ ขยับมาเซนเตอร์แบ็กท้ายฮะตีบอลตัน
โอ้ตามตีแกแตกเป็นหนึ่งประตู
ยัดกลับมาแดนกลางแปะออกมาเอาแล้วโดนตัดจังหวะนี้อุ้ยเสี่ยวป้อไปแล้วอุ้ยเสี่ยวป้อสายมีแล้วงัดข้ามมากับปิตทีพักอกลงแล้วจัตวัดโดนตามดีเลย์สองย้อนกลับมาเก้าสิบสองบิดกลับไปทางด้านขวาใหม่ฮะดูว่าอุ้ยเสี่ยวป้อโดนเขี่ยวมาจึงติดทางด้านของเซนเตอร์แบ็กทางด้านของอุ้ยเสี่ยวป้อถ่ายบอลไปทางขวา ดูบอลทางของอุ้ยเสี่ยวป้อ ดูตามหลังแค่ลูกเดียวแล้วแล้วดูยัดมาจังหวะนี้ก็ผิดเหลี่ยมมาหลุดออกหลังฮะ ตั้งเลจะเสียประตูทางด้านของสมบัติสมบูรณ์นะสกอร์ยังอยู่ที่สองประตูต่อหนึ่ง ผู้ตัดสินเป่าเลขแล้วอะ มาดูผู้รักษาประตูทางด้านของสมบัติสมบูรณ์ ยก ยกยาวๆมาด้านหน้าผู้เล่นหมายสิบแล้วดวลกันอยู่ติดทางด้านของอุ้ยเสี่ยวป้อเอาบอลกลับคืนมาได้เร็วทางของอุ้ยเสี่ยวป้อ ปิดกลับมาที่เก้าสิบสองอะผู้รักษาประตูตีเคแตกอะ แตกมาจังหวะนี้ด้านหน้าอุ้ยเสี่ยวป้อเข้าซ้ายซ้ายแล้วเก้าสิบเอ็ดยัดมาแล้วผู้รักษาประตูรับกระชอกแก้ไขออกมาแล้วแต่ตรงนี้ยังติดทางของเนี่ยสมบัติสมบูรณ์ยัดมาด้านหน้ามีผู้เล่นหมายเลขสิบมาตามเก็บบอลไม่ได้แล้วยาวจังหวะนี้โดดตันตันแล้วบุญศิลป์บอกว่าที่บอลเล่นต่อไปเป็นบอลทางของอุ้ยเสี่ยวป้อจะสวนจะโตแล้วดันขึ้นมาเร็วของบอลย้อนกลับใหม่มาที่เก้าสิบทางของเนี่ยอุ้ยเสี่ยวป้อแล้วหลังลอยทางของอุ้ยเสี่ยวป้อยกกลับมาที่เก้าสิบเอ็ดนะซ้ายมีขวามีและแลบปัฒนาเกี่ยวบอลแล้ว ยังไงเข้าขวาแล้วเซฟซ้ำไม่ได้โอ้โห แล้วบุญศิลป์เป่า ฝ่าวะลูกนี้จังหวะเขาช้า
ขวามีและแหลบพัฒนาเกี่ยวบอลแล้ว
โอ้
ยังไงเข้าขวาแล้วเซฟ
โอ้แล้วเจ็บครับกัปตันทีมทางด้านของสมบัติสมบูรณ์นะ
ซ้ำไม่ได้โอ้โห
ส่วนสนามที่สองที่เล่นกันอยู่เงียบๆเพราะว่าแย่งกันที่หนึ่งที่สองในสายฮะระหว่างทางของโอเด้งฮะ
ขวามีและแหลบพัฒนาเกี่ยวบอลแล้ว ยังไงเข้าขวาแล้วเซฟ
กับไน
ซ้ำไม่ได้โอ้โห
มาร์เก็ตเชียงใหม่ฮะสตาฟเชิญนะครับทีมงานของสมบัติสมบูรณ์นะเชิญฮะสตาฟฮะ
ขวามีและแหลบพัฒนาเกี่ยวบอลแล้ว
มีผู้เล่นบาดเจ็บทางด้านของสมบัติสมบูรณ์นะ เอาเลยสามสองกูโอ้โห โอ้ขยับทีเดียวไปหมดทั้งลาวเลยฮะ เออ ไม่ผ่านบทเปล่าหยิบตัวฐานบทเปล่า โอ้โห มันมีสองตัว เดี๋ยวดูว่าบอลทางด้านของสมบัติสมบูรณ์นะ ผู้รักษาประตูยกยาวมาด้านหน้าติดทางด้านของอุ้ยสปอมงผิดเหลี่ยมมาหลุดออกข้างฮะ เป็นบอลทุ่มทางด้านของสมบัติสมบูรณ์นะช่วงครึ่งเวลาหลังฮะยังเป็นทางด้านของสมบัติสมบูรณ์นำอยู่สองประตูต่อหนึ่งฮะ จบสกอร์นี้จะจับสลากสามทีมฮะในสายนี้ โอ้โหดีฮะลุ้นหลายลุ้นเลยนะของ โอ้ยแล้วตัวนี้โอ้ โอ้มีใครหักไม้หรืออะไรตรงไหนหรือเปล่าดูยกยาวไปติดทางของอุ้ยเสียป้อขยับมาแดนกลางได้บอลอยู่ มาดูว่าทีมมาของเนี่ยอุ้ยเสียป้อเวลาจะพอมีให้ตามตีเสมอ แล้วดูยัดมาด้านซ้ายหลุดมาเลยเก้าสิบสองอุ้ยแล้วดูจังหวะนี้คล้องบอลได้ดูทางของอุ้ยเสียป้อไม่มีเพื่อนตามมา ย้อนกลับมาใหม่เลยฮะสิบสี่ ดูอุ้ยเสียป้อกลับไปเซนเตอร์แบ็กตัวท้ายแล้วย้อนกลับไปถ่ายกันใหม่ฮะ ดูบิดไปทางด้านขวาแตะมาคล้องหนีสามสิบ โอ้เราดู ฝั่งกระดูนี่ไม่รู้ไปเท่าไหร่แล้วฮะเพราะก่อนที่จะมาจับไมค์คู่นี้นี่ไปสี่แล้วฮะ โอ้โอเด้งฮะน่าจะไปแปดลูกฮะ อยู่ยกมาจังหวะนี้ติดทางของสมบัติสมบูรณ์แล้วขึ้นมง บอลทางของสมบัติสมบูรณ์แล้วมงเช็ดไปสวยฮะไปทางซ้ายแล้วคนเดียวคนเดียวแล้วผู้รักษาประตูออกยิงโอ้หลุดออกหลังฮะ ตั้งเลยจากเซประตูทางของอุ้ยเสียปอกดบอลเร็วๆมาผู้รักษาประตูฮะ บิดกลับมาผู้เล่นเป็นสิบสี่ทางด้านของ สมบัติทางของอุ้ยเสียปอยัดขวาเข้ามือผู้รักษาประตูฮะสมบัติสมบูรณ์ ปล่อยบอลตกยังไม่รับฮะ เนี่ยคว้าไม่ได้ผู้รักษาประตูทางของสมบัติสมบูรณ์นะ โอ้โห หัวรุนแรงจิบหายเลยโอ้โห โอ้ เดือดเฉย โอ้มาดูบอลทางหน้าของ เขาไม่มีใครคิดแล้วนอกจากพี่อ่ะ โอ้โห
พี่ไก่แม่งโรคจิต
โอ้แล้วดูบอลหน้าของสมบัติสมบูรณ์แล้ว โยกยาวมาแล้วโดนตัดดูอุ้ยสปอร์จังหวะนี้สวนแล้วทางของสมบัติสมบูรณ์ไปแล้วจะติดเครื่องไปคนเดียวขวามีเติมและโยกมาโดนสไลด์อยากได้แล้วยัดสามมา โอ้สามหนึ่งอะแล้วจบสกอร์นี้จับหลักสามทีมอะ โอ้
เอาครับแม่นี่ครับสนามที่หนึ่งครับ รักสามเศร้าเราสามทีมครับ ต้องจับสลากหรือเปล่าครับรอครับในช่วงเวลาที่เหลือ
จะติดเครื่องไปคนเดียวขวามีเติมและโยกมาโดนสไลด์อย่าได้แล้วยัดสามมา
ช่วงครึ่งเวลาหลังท้ายๆเกมแล้ว สักครู่
และโยกมาโดนสไลด์อย่าได้แล้วยัดสามมา
อยู่แดนเขาไม่ได้ผู้ตัดสินบอกว่าอยู่แดนเขาไม่ได้ครับ
โดนสไลด์อย่าได้แล้วยัดสามมา
ลูกล้ำเดี๋ยวผู้คุมตีหัวฮะ
เอาครับดูเกมกันต่อครับในช่วงท้ายเกมครับของการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง เอาครับล็อกเข้าซ้ายมาจังหวะนี้ครับ ออกมาทางด้านขวาครับของทางด้านอุ้ยเสี่ยวป้อ ยกมาครับไม่ผ่านเอาครับแถวสองเก็บใส่ซ้ายก็ติดบล็อก เอาครับมันเกมมาใหม่ครับจังหวะนี้ทางด้านอุ้ยเสี่ยวป้อครับออกบอลมาทางด้านขวาแม่แล้วจับบอลไม่อยู่ครับเป็นบอลหลุดออกข้างไป
นี่เป็นบอลทุ่มนะของทดสองนาทีฮะครึ่งเวลาหลังฮะ ยังเป็นทางด้านของเนี่ยอุ้ยเสือป้อตามหลังอยู่หนึ่งประตูต่อสามอ่ะ โอ้แล้วก็จะจบสกอร์นี้ เอส เอส ซี เอ็น เอ็กซ์ ฮะ เตรียมตัวเตรียมส่งตัวแทนมาจับพลักสามทีมด้วยฮะ หมดแล้วโอ้โห
โอ้ถ้าครึ่งแรกแปดลูกก็ครึ่งหลังก็ไม่ต้องดูแล้ว โอ้ <laughs> เอาครับแม่ดูกันต่อครับแม่มีใครเห็นเบนซ์บีไว้นะครับประกาศเรียกผมหน่อยครับล่าสุดหายตัวอีกแล้ว โอ้โหเดินเก่งชิบหายตัวนี้ พี่ไก่เจิงวะ ตายเหรอ ตายซะอีเวน โอ้ เดี๋ยวล้างหน้าเดี๋ยวเข้าห้องน้ำเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้เดินไปเดินวานหมดวันพอดีโอ้แล้วดูจังหวะนี้ครับหลุดมาเข้าขวาโอ้โหแล้วตีตื้นขึ้นมาอีกแล้ว อ่าครับแม่นี่ครับอุ้ยเสี่ยวป้อในช่วงทดเจ็บครับแม่อีกหนึ่งลูกครับจะทันหรือไม่ทันนะจังหวะนี้ครับ เออว่ะ
เนี่ยตั้งแต่พี่ไก่ถือกล่องสลากก็ยิงกันไปสามลูก
เออไปยืนที่อื่นไป เอาครับดูเกมกันต่อครับท้ายเกมก็ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับจะทันหรือไม่ทันครับแม่แล้วยกมาจังหวะนี้ดูดบอลลงมาเข้ามือชนะผู้รักษาประตู เอาครับออกบอลเร็วมาขึ้นมาเองก็ชนะผู้รักษาประตูก็ชนะอุ้ยเสี่ยวป้อ มาครับขึ้นมากันหมดแผงแล้วครับจังหวะนี้ครับ power play เฉยแม่แล้วตัดมาจังหวะนี้โดนบังบอลไว้แล้วก็ เอาครับจะเป็นบอลของทางด้านอุ้ยเสี่ยวป้อทางด้านซ้ายผ่าตัดกลางมาจังหวะนี้ครับกระดกบอลหนีมาหนุนมาจังหวะนี้เคลียร์เข้าทางทางด้านผู้รักษาประตูของอุ้ยเสี่ยวป้อกระดกมาไม่ผ่านเอาละครับหลุดออกมาทางด้านซ้ายจังหวะนี้ยังไง แม่แต่มาก็เป็นบอลออกข้างไปครับ
เนี่ยเขาถามว่าบางเจริญเตะคู่ไหน นะบางเจริญเตะคู่ต่อจากนี้นะฮะ เนี่ยบางเจริญเจอกับทางด้านของฉลุยแล้วไม่เจ็บฮะสมบูรณ์สมบัตินะสองคนนะ สามฮะ
โอ้โห
ดูนะผู้สาประตูคน
เจ็บสามเลยเหรอ
สามฮะ ผู้ตัดสินบอกคนนิดเดียว
เออ
โอ้
ทนหน่อยทนหน่อยนี่ ลุกขึ้นมา คนนี้ครับเหลืออีกสองอ่ะผู้รักษาประตูลุกแล้ว
เหลือคนนี้ครับคนแรกที่ล้มฮะ
เอาครับเป่าเกมเริ่มมาครับในชุดทดเวลาบาดเจ็บแหมแล้วมาอีกแล้วครับแหมสำหรับอุ้ยเสี่ยวป้อพลิกมาแล้วโอ้ยโอ้โหจานไม่ฟาวไว้ตรงนี้
โอ้ย
อ่านี่ครับขาอ่อนกันไปบ้างนะแมตช์นี่ต้องบอกว่าเป็นแมตช์ที่สองเท่านั้นเองนะ เอาครับดูครับว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับในการ นี่ครับ มีลุ้นจับสลากครับแต่ว่าเวลายังไม่หมดโยนยาวมาจังหวะนี้มาเข้ามือแล้วแหมนี่ก็จะสปีดไปเอาบอลมาได้ดูครับว่าจะปิดเกมได้หรือไม่ครับสลับด้านนี่ครับสมบัติสมบูรณ์ พาไปเล่นมุมธงแล้วก็
หมด เวลา
เวลาครับ
เชิญฮะ เอส เอส อุ้ยเสี่ยวป้อสมบัติสมบูรณ์นะจากพลากสามทีมฮะ คู่แรกใช่ไหมเนี่ยไอ้สายแรกใช่ไหมเนี่ยสนามนี้ สนามสองมีไปสายหนึ่งแล้ว
สองแล้วพี่สองแล้ว
สองแล้วโอ้โห
สองแล้ว
ส่งตัวแทนมาทีมละหนึ่งคนนะ
จับสลากอะ ฝั่งนี้ไงสองครั้งเนี่ยออกฝั่งนี้ครั้งแรกเหรอ